ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงยำเกรง ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งใช้ แล้วก็พยายามออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งห้ามพวกเรา ทั้งนี้ถือเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับเราทุกท่านทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อิสลามของเราเป็นศาสนาที่ครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บัญญัติในรายละเอียดไว้ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วก็ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเรา ซึ่งบางสิ่งบางอย่างเองเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเราคุ้นเคยกับเราคุ้นชินกับเราแต่เราเองอาจจะไม่ทราบได้ว่านี่คือคำสอนหรือแบบฉบับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกเอาไว้นะหรือว่าเราเนี่ยได้ปฏิบัติกันบ่อยครั้งเลยนะแต่เราไม่รู้หรอกที่เราปฏิบัติเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นคำสั่งใช้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนได้บอกได้กล่าวกับเราไว้ วันนี้นะครับจึงอยากที่จะนำหะดีษ สักต้นหนึ่งนะครับ เป็นหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงหรือสั่งใช้เกี่ยวกับจรรยามารยาทที่เราทุกคน ควรปฏิบัติแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราผมกล่าวหะดีษต้นนี้ไปทุกท่านก็จะอ๋อเราทำอยู่แล้วเราปฏิบัติอยู่แล้วนะแต่อาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์วันนี้ลองมาดูซิว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านได้สอนเกร็ดเล็กๆน้อยๆอะไรกับเราไว้ให้เราได้ปฏิบัติบ้างนะครับเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านจาบิรอิบนุอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวไว้ว่าแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซากานะจุนฮุลไลเอาอัมไซตุเอาอัมไซตุมฟะกุฟฟูซิบยานะกุมฟะอินนัชชัยฏอนยันตะชิรุฮีนะอิซิน ฟะอิซาซะฮะบะซาอะตุนมินัลไลลฟะคัลลูฮุมวะอักลิกูอับวาบวัซกุรุสมัลลอฮ์ฟะอินนัชชัยฏอนลายัฟตะฮุบาบันมุฆละกัน วะเอากูกิรบะกุม วัซกุรุสมัลลอฮ์ วะคัมมิรูอานียตะกุมวัซกุรุสมัลลอฮ์วะลาอันตุอริดูอะลัยฮาชัยอันวะอัตฟิอูมะซอบีฮะกุม พระรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราไว้นะครับว่าเมื่อเวลาค่ำมืดมาถึงหรือเมื่อเวลาโพเพนะครับนั่นก็หมายถึงว่าเวลาก่อนที่จะเข้าสู่เวลามักริบนั่นเองพวกท่านทั้งหลายจงเก็บเด็กๆของพวกท่านเอาไว้เพราะว่าชัยฏอนเนี่ยมันจะออกมาอย่างมากมายในช่วงเวลานั้น และเมื่อกลางคืนผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งแล้วจึงค่อยปล่อยพวกเขาออกมา และพวกท่านทั้งหลายจงปิดประตูต่างๆและกล่าวพระนามของอัลลอฮ์เพราะว่าชัยฏอนนั้นไม่สามารถที่จะเปิดประตูที่มันปิดอยู่ได้ และจงปิดภาชนะใส่น้ำของพวกท่านให้แน่นนะและกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ และจงปิดภาชนะเก็บอาหารของพวกท่านและกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ และถึงแม้มันเป็นเพียงการเอาสิ่งเล็กๆน้อยๆหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปปิดกั้นมันไว้ก็ตาม และก็จงดับไฟในตะเกียงของพวกท่านเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม จากหะดีษนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่เราทุกคน แทบจะปฏิบัติกันเป็นประจำอยู่แล้วแต่บางครั้งบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่านี่คือแบบฉบับหรือนี่คือคำสอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกได้กล่าวกับเราไว้นะครับเมื่อเราได้กระทำมันเนี่ย เราก็จะได้ภาคผลบุญที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนกับเราในหะดีษบทนี้นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราไว้ สี่ห้า ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือให้เราเนี่ย เก็บลูกหลานของเราหรือว่าให้พวกลูกหลานของเราเนี่ยอยู่ในบ้านนะครับในช่วงเวลามักริบก่อนการมักริบเพราะว่าเป็นเวลาที่ชัยฏอนเนี่ยจะแพร่กระจายออกมาซึ่งตรงนี้เราก็คงคุ้นเคยกันหรือว่าได้ยินกันมา บ่อยครั้งนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ว่านะในช่วงมักริบเนี่ยชัยฏอนมันจะนะไปมาเพราะฉะนั้นเข้าอยู่ในบ้านซะนะนี่ก็คือแบบฉบับที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเราเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วง ก่อนมักริบนะหรือช่วงเวลาที่จะอาซานเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับเราก็ควรที่จะนำเด็กๆของเราลูกหลานของเราเนี่ยเข้าให้อยู่ในบ้านนะครับเพราะว่าเวลานั้นมันเป็นเวลาของชัยฏอนที่มันจะออกมาอย่างมากมายนะครับมาทำไมครับมาเพื่อที่จะมาทำร้ายแล้วก็มาเพื่อที่จะมาหลอกลวงมนุษย์ให้ไปสู่หนทางที่ชั่วร้ายเพราะนั้นตรงนี้นะครับถ้าใครก็ตามที่มีอีหม่านที่อ่อนแอหรือไม่มีอีหม่านนะครับก็จะตกเป็นเหยื่อของชัยฏอนที่เขาที่มันเนี่ยจะสามารถชักจูงให้เราเนี่ยไปสู่หนทางที่ไม่ดีไม่งามได้นะครับแต่ถ้าเกิด เด็กๆของเรานะอยู่นอกบ้านก็เป็นตามสิ่งที่ท่านนบีได้สอนเอาไว้นะครับก็พาเขาเข้าบ้านซะนะครับเพื่อที่จะให้เขานั้นได้ปลอดภัยจากสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ใหญ่หลายท่านนะครับแต่ปัจจุบันนี้น่าจะคำสอนคำสั่งสอนนี้น่าอาจจะเลือนลางไปบ้างนะผู้ใหญ่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญมากในช่วงเวลามักริบนะเขาจะให้ทุกคนเข้าบ้านแล้วก็จะบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ชัยฏอนเนี่ยมันมัน มันออกมานะครับเพราะนั้นปัจจุบันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคำสอนเนี่ยมันยังติดอยู่กับพวกเราบ้างหรือเปล่า ส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมถูกปลูกฝังมาในเรื่องนี้ เรียกว่าพอสมควรเลยนะครับในสมัยเด็กๆเนี่ยผมเวลาที่จะไปออกไปข้างนอกเนี่ยแล้วถ้ากลับมาไม่ทันมักริบเนี่ยนะผมจะรู้สึกแล้วว่าคุณพ่อเนี่ยต้องทำโทษแน่นอนนะครับต้องหาวิธีเลยว่าสมัยก่อนยังไม่มีโทรศัพท์มือถือไปไหนมาไหนต้องหาตู้โทรศัพท์ก่อนเลยแล้วก็โทรรายงานว่ากลับช้าเพราะอะไรนะได้ละหมาดมักริบไหมถ้าเกิดกลับช้าแล้วได้ละหมาดมักริบด้วยนะครับโทษทันก็จะเบาลงไป มันจึงเป็นที่มาของผมว่าปัจจุบันเนี่ยนะช่วงมักริบมันเป็นความเขาเรียกว่าความชิน โดยส่วนตัวเลยว่าช่วงมักริบเองเนี่ยผมเองผมก็ไม่อยากที่จะออกไปไหนแล้วก็อยากที่จะอยู่ร่วมละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่พ่อแม่ยุคใหม่ๆอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญ อาจจะไม่ได้ตักเตือนลูกหลานของเราว่าเฮ้ยมันเป็นช่วงเวลาที่อันตรายนะเป็นช่วงเวลาที่ชัยฏอนเขาออกมานะมันอาจจะล่อลวงเราหรือว่านำพาสิ่งที่ไม่ดีไม่งามมาให้กับลูกหลานของเราได้เพราะนั้น ให้ ทราบไว้นะครับว่านี่คือคำสอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเราแล้วก็มันก็จะทำให้พวกเราเนี่ยห่างไกลจากสิ่งที่ไม่ดีไม่งามต่างๆท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวไว้อีกนะครับว่าลาตุซิลูฟาวาฟาวาชีกุมนะครับวะซิบยานะกุมอิซากอบะติชชัมฮัตตาตัซฮับฟะฮมะตันฟะฮมะตัลอิชาฟะอินนัชชัยฏอนะตุบอะซุท่านทั้งหลายจงอย่าได้ปล่อยสัตว์เลี้ยงของท่านหรือแม้กระทั่งเด็กๆของพวกท่านเนี่ยให้ออกมาในขณะที่ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าจนกระทั่งต้นเวลาของอิชาหรือว่าผ่านช่วงเวลาหนึ่งไปแล้วนะครับเพราะแท้จริงนั้นเป็นช่วงเวลาที่ชัยฏอนเนี่ยมันกำลังออกมาอย่างมากมายเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่าน อิหม่ามมุสลิมนะครับตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะคอยสอนคอยตักเตือนลูกๆหลานๆของเราแต่ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์จำเป็นหรือมีความจำเป็นจริงๆที่ลูกหลานของเราเนี่ยหรือแม้กระทั่งตัวของเราเองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเข้าสู่ในบ้านในช่วงเวลาที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำไมครับขอความคุ้มครองต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราให้ลูกหลานของเราเนี่ยรอดพ้นจากพยันตรายต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น ตรงนี้ก็มีรายงานนะครับจากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าไว้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าอินนะอะบากุมากานะยูอาวิซุยูอาวิซุบิฮาอิสมาอีลวะอิสฮากอะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามะมินกุลลิชัยฏอนินวะฮามะวะมินกุลลิอัยนิลลามะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าบิดาของ ท่านทั้งสองนั่นก็หมายถึงบิดาเอ่อท่านนบีอิบรอฮีมก็คือบิดาของท่านอิสมาอีลและท่านอิสฮากเนี่ย ก็เคยขอความคุ้มครองให้กับท่านนบีอิสมาอีลแล้วก็นบีอิสฮากด้วยกับดุอาบทนี้ซึ่งดุอาบทนี้เราก็คงเคยได้ยินกันบ่อยนะครับเป็นดุอาที่กล่าวให้กับเด็กเมื่อแรกเกิดแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นดุอาที่สามารถที่จะป้องกันให้ลูกหลานของเราเนี่ย พ้นจากพยันตรายต่างๆได้นะครับก็คืออาอูซุบิกะอาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามะมินกุลลิชัยฏอนินวะฮามะวะมินกุลลิไอนิลลามะนะครับฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับด้วยถ้อยคำต่างๆอันสมบูรณ์ของพระองค์จากชัยฏอนแล้วก็จากสัตว์ที่มันมีพิษร้ายแล้วก็ตลอดจนสายตาต่างๆที่มองด้วยความไม่ดีไม่งามนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่เราสามารถที่จะขอความคุ้มครองต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับลูกหลานของเราได้แล้วก็อีกหะดีษหนึ่งนะครับเป็นดุอาคล้ายๆกันที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้เราได้อ่านนะครับว่าอาอูซุบิกะอาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามะมินชัรริมาคอลักนะครับขอความคุ้มครอง ด้วยพระดำรัสของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งมีความสมบูรณ์ความยิ่งใหญ่ให้พวกเรานั้นรอดพ้นจากสิ่งอันตรายต่างๆที่พระองค์ได้ทรงสร้างมาด้วยนะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราเองนะครับเมื่อมันเกิดเหตุขึ้นมาหรือว่ามันไม่สามารถที่จะให้ลูกหลานของเราอยู่ในบ้านได้แล้วจะให้พวกเขานั้นคล้ายคลาดจากความอันตรายของชัยฏอนเนี่ยเราก็สามารถที่จะขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์เนี่ยได้ทรง ปกป้องตัวของเราหรือลูกหลานของเราในช่วงเวลาที่ชัยฏอนนั้นมันแพร่กระจายออกมาแต่ดีที่สุดทำอะไรครับก็คือให้เรานั้นอยู่ในบ้านของเรานะครับแล้วก็ถึงเวลาละหมาดเราก็ออกไปละหมาดตามปกติของเราแต่ว่าให้รู้ว่าช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ชัยฏอนเนี่ยมันมากันอย่างมากมายนะครับมันมันอาจจะมีโอกาสนะสร้างความที่ไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นให้กับพวกเราได้นะครับ อีกประการหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ในหะดีษนะครับก็คือให้พวกเราเนี่ยปิดประตูบ้าน นะครับในช่วงเวลามักริบหรือช่วงเวลาดึกๆนั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งคำสั่งใช้ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สั่งใช้เรา นะแน่นอนอยู่แล้วครับผมเชื่อว่าข้อนี้เราทุกคนคงทำอยู่แล้วเราเข้าบ้านเตรียมพร้อมที่จะนอนพักผ่อนเราก็ล็อกประตูปิดหน้าต่างบ้านของเราแต่ลักษณะตรงนี้นะครับให้มันเชื่อมโยงนิดนึงก็คือว่าถ้าเป็นไปได้ในช่วงเวลาที่ชัยฏอนมันแพร่กระจายมันแพร่หลายเนี่ยก็คือก่อนมักริบเนี่ยก็ให้เราปิดบ้านปิดประตูปิดหน้าต่างซะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ชัยฏอนเนี่ยเข้ามาในบ้านของเรา นะครับแล้วก็ ในช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการที่จะพักผ่อนอยู่แล้วนะครับไม่อยากที่จะให้ใครเข้ามารบกวนในส่วนเวลาส่วนตัวของเรานะครับการปิดประตูบ้านการปิดหน้าต่างก็เป็นการบ่งบอกชนิดหนึ่งว่า ช่วงนี้เราไม่ต้องการที่จะรับแขกแล้วนะครับเพราะนั้นมันเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนนะซึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ตรัสบอกกับเราไว้ตรงนี้นะครับในซูเราะห์อัรรูมในอายะที่ยี่สิบสามว่าว่ามินอายาติฮิมานามุกุมบิลไลลิวันนะฮารวะบติฆาอุกุมมินฟัฎลิฮิอินนะฟีซาลิกะละอายาติลลิกอมิยัสมะอูนและหนึ่งจากบรรดาสัญญาณทั้งหลายของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการหลับนอนของพวกเจ้าในเวลากลางคืนนะครับและกลางวันการแสวงหาของพวกเจ้าซึ่งความโปรดปรานของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแท้จริงในการนี้แน่นอนย่อมเป็นสัญญาณแก่หมู่ชนที่ ใคร่ครวญนะครับเพราะนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกอยู่แล้วว่าช่วงเวลาพักผ่อนของเราก็คือช่วงเวลากลางคืนนะครับเมื่อเราได้พักผ่อนเราก็สามารถที่จะตื่นขึ้นมาและก็แสวงหาริสกีในยามเช้าต่อไปนะเพราะนั้น ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราต้องการที่จะอยู่ในบ้านพักผ่อนนะครับเราทุกคนก็คงปิดบ้านปิดประตูล็อกหน้าต่างกันอยู่แล้วแต่แบบฉบับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราทำก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้ชัยฏอนเนี่ยมันเข้าสู่ในบ้านของเราด้วยให้เราปิดประตูให้เราปิดหน้าต่างแล้วไม่ใช่ปิดแค่นั้นให้เรากล่าว อิสมุลลอฮ์นะครับก็คือเอ่อกล่าวบิสมิลลาห์ก็ได้ นะหรือกล่าวดุอาอะไรก็ได้ที่เราคุ้นชินในการที่เราจะปิดประตูบ้านหรือปิดหน้าต่างบ้านเพื่อที่จะเตรียมพักผ่อนของเรานะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อยากที่จะฝากเราทุกคนเอาไว้นะครับว่าเมื่อเราเข้าสู่บ้านนะครับก็ให้เราเนี่ย ปิดประตูปิดหน้าต่างเพราะว่าในหะดีษท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าชัยฏอนมันไม่สามารถที่จะเปิดประตูที่ปิดไว้ได้ อันนี้อาจจะทุกคนอาจจะแปลกใจว่าเหรอชัยฏอนเนี่ยนะมันทำได้ทุกอย่างเลยนะครับมันล่อลวงเราได้มันทำอะไรที่เป็นสิ่งเกินกว่าที่มนุษย์ทำได้แต่ไอ้แค่ประตูที่ถูกปิดไว้เนี่ย มันไม่สามารถที่จะเปิดได้เหรอ นะแน่นอนครับนี่คือการยืนยันจากท่านนบีว่าเมื่อประตูที่ถูกปิดแล้วเนี่ยชัยฏอนมันไม่สามารถที่จะเปิดได้เนื่องจากว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ให้อำนาจมันไม่ได้ให้พลังมันในเรื่องตรงนี้เพราะนั้น นี่คือคำสอนเพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าเฮ้ยประตูมันปิดมันจะเข้ามาในบ้านของเราไม่ได้เหรอนะไม่ได้แน่นอนถ้าเกิดเราปิดประตูแล้วก็ทำตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกก็คือให้กล่าวพระนามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ เราอาจจะทำกันเป็นประจำอยู่แล้วแต่เราอาจจะไม่ได้มี เติมในเรื่องของการกล่าวพระนามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้นะครับก็ ให้เรากลับไปทำซะนะครับถ้าเกิดเราปิดบ้านปิดประตูของเราทุกวันแล้วก็ให้กล่าวซิกรุลลอฮ์เพิ่มเติมขึ้นไปเพื่อที่จะให้เรามีความมั่นใจว่าเราจะพักผ่อนในบ้านของเราเนี่ยได้อย่างสงบสุขสบายใจจะไม่มีชัยฏอนมารร้ายเข้ามาวนเวียนในครอบครัวของเรา อีกประการหนึ่งนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้ให้พวกเราเนี่ยปิดภาชนะที่เป็นน้ำดื่มและก็อาหารของพวกเรานะครับซึ่ง ตรงนี้ถือว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยให้ความละเอียดอย่างยิ่งนะครับพิถีพิถันอย่างยิ่งในมารยาทของมุสลิมนะครับ การปิดน้ำปิดอาหารเนี่ยมันถ้ามองกันในสุขอนามัยเนี่ยมันก็เป็นการป้องกันตัวของเราเนี่ย ให้ไม่ประสบกับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอาหารที่ เราทานเสร็จแล้วแล้วเราไม่ปิดกั้นมันเอาไว้เนี่ยแน่นอนครับนะสัตว์พาหะไม่ว่าจะเป็นหนูไม่ว่าจะเป็นจิ้งจกไม่ว่าจะเป็นแมลงสาบอะไรพวกนี้มันก็อาจจะมารับประทานในอาหารของเรานะครับแล้วก็สำคัญกว่านั้นก็คือมันอาจจะปล่อยเชื้อ นะเชื้อโรคอะไรต่างๆในอาหารนั้นแล้วเราเอามันมากินอีกเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดอันตรายหรือโรคภัยต่างๆขึ้นได้นะเพราะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้ความสำคัญบอกกับเราไว้อย่างละเอียดว่าสิ่งพวกนี้ควรที่จะทำไมครับปกปิดมันให้อย่างดีแต่ปัจจุบันนี้ด้วยกับความทันสมัยนะครับเรามีตู้เย็นเรามีฝาชีเรามีที่ครอบต่างๆมีภาชนะนะเราก็ปฏิบัติตามในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกล่าวไว้ก็คือให้พยายามปิดภาชนะพวกนี้ให้มัน ไม่ให้มีสัตว์ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปกินได้เพื่อที่อาหารนั้นมันจะคงความสะอาดนะครับไม่เป็นโรคภัยกับเรา แต่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับมันไม่ใช่แค่ว่า ถูกสุขลักษณะมันเป็นเรื่องของว่าถ้าเกิดนะเราไม่ได้ปิดอาหารนั้นมันเป็นไปได้ที่ว่าอาหารหรือน้ำดื่มนั้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ชัยฏอนเข้าไปรับประทานได้นะครับบางท่านอาจจะบอกว่าอ้าวอาหารของชัยฏอนมันก็คือกระดูกหรือมูลสัตว์ไม่ใช่เหรอนะครับในหะดีษนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับรายงานโดยท่านจาบิรอิบนุอับดุลลาห์ได้กล่าวไว้ว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาดะคละอัรรจุลุบัยตุฮูฟะซะกะรัลลอฮุอินดะดุคูลิฮิวะอินดะตะอามิฮิกอลัชชัยฏอนลามุบีตะละกุมวะลาอาชาวะอิซาดะคละฟะลัมยุซกะรฟะลัมยุซกะรฟะลัมยุซกะรุลลอฮุอินดะดุคูลิฮิกอลัชชัยฏอนุ อัดรักตุมอัลมะบีตวะอิซาลัมยัซกุรุลลอฮะอินดะตะอามิฮิกอละอัดรักตุม อัลมะบีตวัลอาชา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรานะครับว่าเมื่อผู้หนึ่งผู้ใดที่ นะที่เขากำลังจะเข้าบ้านของเขานั้นน่ะ แล้วเขาได้รำลึกนึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือการกล่าวบิสมิลลาห์แล้วก็ให้สลามหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นการรำลึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขณะที่เขาได้เข้าไปในบ้านของเขาหรือขณะที่เขารับประทานอาหารของเขานั้นนะชัยฏอนจะกล่าวแก่พวกของมันว่าพวกเจ้าเนี่ยนะไม่มีที่พักแพะไม่มีที่พักพิงในคืนนี้แล้วนะครับไม่มีอาหารค่ำในคืนนี้แล้ว แต่ถ้าผู้ใดที่เข้าบ้านโดยที่เขาไม่รำลึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่เขาเข้าบ้านชัยฏอนก็จะกล่าวแก่พวกของมันว่าพวกเจ้ามีที่ค้างคืนแล้วและหากพวกเขาไม่รำลึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่เขารับประทานอาหารมันก็จะกล่าวกับพวกเขาว่าพวกเจ้ามีที่ค้างคืนและมีอาหารค่ำในคืนนี้แล้วเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม ตรงนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ความละเอียดอ่อนนะครับกับการซิกรุลลอฮ์หรือการรำลึกนึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการรำลึกนึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันที่จะให้เราเนี่ยพ้นจากชัยฏอนมารร้ายเพราะนั้นในส่วนที่ท่านนบีสั่งใช้นะครับ เราให้เราปิดอาหารเนี่ยเราก็จะได้ถึงสองสิ่งด้วยกันหนึ่งคือจะทำให้ชัยฏอนเนี่ยไม่สามารถที่จะมารับประทานอาหารของเราหรือน้ำของเราได้และอาหารของเราเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่ปราศจาก เชื้อโรคต่างๆที่สัตว์พาหะเนี่ยมันจะเข้าไปกินนะครับเพราะนั้นในเรื่องของการรับประทานอาหารเนี่ยจริงๆแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราไว้อย่างมากมายนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำชับก็คือในเรื่องของการกล่าวบิสมิลลาห์ดังที่หะดีษของท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้รายงานไว้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาอะกะละอะฮะดุกุมฟะ ฟัลยัซกุริสมัลลอฮิตะอาลาฟะอินนะซิยะอัยยัซกุรอัยยัซกุรัสมัลลอฮ์ตะอาลาฟีอาวะลิฮิฟัลยะกุลบิสมิลลาฮิอาวะลุฮูวะอาคิรุฮู ท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดเนี่ยนะครับในหมู่พวกท่านได้รับประทานอาหารก็จงกล่าวนามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดแต่ถ้าหากเขาลืมกล่าวก่อนการรับประทานอาหารหรือในช่วงที่เขารับประทานอาหารอยู่แล้วเขานึกได้ว่าเขาไม่ได้กล่าวบิสมิลลาห์ในตอนต้นเนี่ยก็ให้เขากล่าวว่าบิสมิลลาฮิอาวะลุฮูวะอาคิรุฮูนะด้วยพระนามของอัลลอฮ์ทั้งในตอนต้นที่เขาได้เริ่มและก็ตอนสิ้นสุดที่เขาได้สิ้นสุดไว้นะครับเพราะนั้น ขณะที่ เรารับประทานอาหารนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมารยาทที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้ให้เรากล่าวบิสมิลลาห์เพราะนั้นใครก็ตามนะครับที่ติดคำว่าบิสมิลลาห์ในทุกๆสิ่งที่ท่านนบีสั่งใช้ว่าให้เริ่มด้วยกับบิสมิลลาห์นั้นถือว่าบุคคลคนนั้นเป็นบุคคลที่โชคดีแล้วนะเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราอีกที่เราจะต้องสอนลูกหลานของเราให้เขาเนี่ยคุ้นชินกับคำว่าบิสมิลลาห์เพื่อที่เขาจะได้กระทำสิ่งต่างๆด้วยกับการเริ่มที่เป็นพระนามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมันก็จะปกป้องเขาให้เขานั้นรอดพ้นจากสิ่งที่เป็นชัยฏอนมารร้าย จากหะดีษที่ได้นำเสนอไปนะครับเราจะเห็นได้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยสั่งใช้เรานะไม่ว่าจะให้ปิดอาหารให้ปิดประตูบ้านให้ปิดน้ำปิดอะไรต่างๆพวกนี้พร้อมกับให้เรากล่าวคำว่า บิสมิลลาห์หรือให้เราลำลึกนึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เนื่องมาจากว่าการลำลึกนึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันเป็นการป้องกันให้เราเนี่ยรอดพ้นจากชัยฏอนมารร้ายนะครับเพราะนั้นก็มีอีกหะดีษหนึ่งนะที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รายงานเอาไว้นะครับว่าใครก็ตามที่อ่านดุอาบทเนี้ยสามครั้งในตอนเช้านะครับพยันตรายต่างๆเนี่ยก็จะไม่มาเกิดกับเขาแบบกระทันหันหรือถ้าเขาอ่านดุอาต้นเนี้ยนะครับสามครั้งในตอนเย็นนะครับภัยหรืออันตรายต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นกับเขาจนกระทั่งเช้านะครับซึ่งดุอาบทนี้ผมเชื่อว่าเราทุกท่านก็คงอ่านได้ท่องได้อยู่แล้วเพราะว่าในช่วงเวลาที่เกิดโควิดนะครับเราก็อ่านดุอานี้กันเป็นประจำนั่นก็คือบิสมิลลาฮิลลซีลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมาวะฮุวัสซามีอุนอาลีมนะเพราะนั้นถ้าใครยัง จำอยู่นะครับให้อ่านดุอานี้ทุกเช้าสามครั้งและตอนเย็นอีกสามครั้งนะครับพยันตรายต่างๆเนี่ยมันก็จะ ไม่เข้ามาใกล้เรา นะหรือชัยฏอนเนี่ยก็จะไม่เข้ามาใกล้เรานะเพราะนั้นเป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราเอาไว้นะครับเล็กๆน้อยๆพวกนี้ถ้าเราทำได้เราควรที่จะกระทำมันไว้และสิ่งสุดท้ายนะครับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนเราในหะดีษบทนี้ก็คือให้เราดับตะเกียงนะก่อนที่เราจะเข้าสู่ ที่นอนของเรานะครับหรือในยามมืดค่ำปัจจุบันนี้นะครับการใช้ตะเกียงก็คง หมดไปนะหรืออาจจะมีบ้างบางที่นะครับถ้าสรุปความง่ายๆก็คือให้เราดับไฟก่อนที่เราจะนอนนะครับสิ่งที่เราจะได้จากการดับไฟแน่นอนนะครับตามที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกก็คือเราจะปลอดภัยจากสิ่งต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะในช่วงค่ำคืนเราเปิดไฟทิ้งไว้เราไม่รู้หรอกว่าไฟมันจะลัดวงจรหรือเปล่าหรือมันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นแต่ถ้าเกิดเราปฏิบัติตาม ในสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้เอาไว้ให้เรารู้ว่าในการกระทำของเราเนี่ยกระทำเพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้แต่จริงๆแล้วมันแทบจะเป็นปกติของเราทุกคนอยู่แล้วเราจะเข้านอนเราก็ดับไฟนะแต่อาจจะให้ เขาเรียกอะไรมากไปกว่านั้นให้เราตรวจตาดูให้ดีนะครับปลั๊กไฟที่มันเสียบอยู่เราก็ควรที่จะถอดมันออกนะปัจจุบันนี้เราสะดวกสบายด้วยกับรีโมทใช่ไหมครับจะปิดโทรทัศน์ก็รีโมทจะปิดพัดลมก็รีโมทจะปิดแอร์ก็รีโมทปิดอย่างนั้นเนี่ยไฟมันยังยังยังเดินอยู่ในกระแสนะครับแต่ถ้าให้ดีเนี่ยให้เราถอดปลั๊กไปเลยมันก็จะเกิดความสบายใจเราก็จะหลับในคืนนั้นได้อย่างสบายใจด้วยนะครับนี่คือคำสอนเล็กๆน้อยๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาสอนกับเราแล้วมันเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยแล้วก็กระทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่านี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกได้สอนไว้เป็นมารยาทให้กับพวกเราได้ปฏิบัติวันนี้เมื่อเรารู้แล้วนะครับให้การกระทำนั้นมันเป็นอิบาดะห์ไปด้วยนะทำเพราะว่าเป็นสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้นะทำแล้วก็บวกกับการกล่าวบิสมิลลาห์หรือรำลึกนึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์นั้น ให้พยันตรายพยันตรายต่างๆเนี่ยมันแคล้วคลาดจากพวกเราอินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้รับภาคผลบุญจากการปฏิบัติของเราด้วยไม่ใช่ทำไปเพราะว่ามันเป็นความเคยชินของเรานะครับอันนี้ก็ฝากตัวผมแล้วก็ทุกๆท่านไว้ในที่นี้ด้วยว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับเราสามารถที่จะรื้อฟื้นสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาปฏิบัติได้อย่างไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม